คลิปนี้ booplanet จะพาไปดู street art เจ๋งๆ แนวแนวปังปุริเย่นะครับ ที่คลองวัดยานนาวานะครับ เตรียมกล้องถ่ายรูปมือถือแล้วไปกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะครับ ถนนสายแรกของประเทศไทย สมัยก่อนฝรั่งจะเรียกว่า New Road นะครับ ก็ตรงข้ามวัดยานนาวาจะมีคลอง ซึ่งว่าคลองวัดยานนาวานะครับ ทางก็จะแคบมากนะครับ เราจะไปดู street art นะครับ ซึ่งจัดโดย ATM spray นะครับ ATM spray Legacy X sathon นะครับ แล้วก็มีศิลปินจิตอาสามากมายกว่า สามสิบ ชีวิต ร่วมมือกับชาวบ้านชุมชนตรงนี้นะครับ จะมีชุมชนศรีสุริโยไทยนะครับ มองไปตรงนี้ก็เป็นตึกสาทรยูนิคครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็จะใกล้ๆกับรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีสะพานตากสินแล้วก็เดินมาก็ได้นะครับ รูปแรกนะครับ แมวน่ารักทีเดียวผลงานของจาโยโต้ ผมก็จะเดินถ่ายข้ามไปข้ามมาของสองฝั่งนะฮะ อันไหนข้ามไปได้เขาก็จะมีแบบราวเหล็กให้เกาะเดินข้ามไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของขมิ้นนะครับ โอ้โห เคยเห็นแต่ยักษ์แบกลิงแบก อันนี้เป็นแมวแบกนะฮะ เป็นขนมน่าอร่อยทีเดียวนะครับ แมวก็น่ารัก พวกกระถางต้นไม้กลางคลองนี่ก็สงสัยเหมือนกันนะครับ เวลาเขาเอาไปตั้งเนี่ยทำยังไงนะครับ จะเห็นว่ามันแคบนะ คิดว่าเวลาศิลปินวาดก็อาจจะ มองภาพตัวเองลำบากนะ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีงานของยูทูบเบอร์นะครับ น้องเปียโน ร้องเพลงเพราะมากทั้งเพลงไทยเพลงฝรั่งเพลงจีนนะครับ เขาก็ร้องได้ไม่นึกว่าน้องเขาเป็น ศิลปินกราฟฟิตี้อย่างนี้ด้วยนะครับ เขาจะทำเป็นรูปหุ่นยนต์ปลา นะฮะบำบัดน้ำเสียนะครับ ก็อันนี้นะครับสีชมพูนะครับ น่ารักทีเดียวนะครับ แล้วข้างๆน้องเปียโนก็จะเป็นของเจนนี่นะครับ จะมีลักษณะเป็นเหมือนมังกรนะครับ ก็เดินเข้าไปด้านในนะครับ สีน้ำเงินตรงเมื่อกี้นะฮะก็จะเป็นของสี่ศิลปินนะครับ มี ปักกรเอศินนะครับแพนด้าดิวแล้วก็คมกริตนะครับ ชื่อศิลปินนี่ผมอาจจะออกเสียงไม่ถูก หรือว่าอาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ขออภัยมือใหม่ก็เอาเท่าที่รู้จักหรือว่าที่พอจะหาข้อมูลได้ บริเวณคลองวัดยานนาวาตรงนี้นะครับ สมัยก่อนก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างเปลี่ยวนะครับ มีอาชญากรรม มี ฉกชิงวิ่งราว หรือว่าปัญหาเรื่อง น้ำเสียนะครับ คือการทำเป็นเขื่อนคสลคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างเงี้ยมันก็สะดวกสำหรับ การใช้ชีวิตแบบเมืองสมัยใหม่ฮะการเดินทาง แต่อีกอย่างหนึ่งมันก็คือ ecosystem อะระบบนิเวศมันหายไปนะครับ คือฟังก์ชันของมันแทบจะเป็นที่ระบายน้ำอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นของสวัสดีพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปัจจุบันเป็นเขตสาทรนะครับ ถ้าแต่ก่อนนะเป็นเขตยานนาวา ทีนี้พอเมืองมันขยายเขา แยกเป็นเขตสาทรบางคอแหลมยานนาวาก็เป็นปัญหาของกรุงเทพนะครับเพราะบางที แยกเขตไปแล้วมันสับสนอย่าง วัดมหาบุตรนะครับพระโขนงก็ไม่ได้อยู่ที่เขตพระโขนงหรือว่าแถวบ้านผมเนี่ยฝั่งธน บางขุนเทียนเนี่ยคนจะนึกว่าแถวชายทะเลแต่ว่าแถว ดาวคะนองจอมทองนะสมัยก่อนตรงนั้นเขาเรียกว่าบางขุนเทียนเหมือนกันอันนี้มีแมวอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับ อย่างตรงนี้ก็จะมีคลองยานนาวาวัดยานนาวานะครับก็ ปัจจุบันกลายเป็นเขตสาทรไปแล้วส่วนเขตยานนาวาจะไปอยู่ทางนู้นนะครับทางพระรามสามใกล้ๆทางคลองเตยทางนู้นอันนี้ผีเสื้อสวยทีเดียวผลงานของ Qucan นะครับ ระยะทางทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าประมาณแปดร้อยแปดสิบเมตรทีเดียวนะครับ เดินต่อเข้าไปด้านในก็จะมีผลงานของ Bonus TMC นะครับจะเป็น ผู้ปกปักรักษา ลำคลองนะครับเดินต่อเข้าไปด้านในชักจะเริ่มหิวแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จผมจะไปกินข้าวมันไก่เม้งโภชนานะครับไม่ได้กินตั้งนานแล้วนะครับอยู่ที่ถนนเจริญกรุง ใกล้กับสถานีดับเพลิงนะครับเคยกินกันไหม พอเข้ามาด้านในนี่ครับของศิลปิน Big Del นะครับสังเกตความ เนียบของเส้นตัวหนังสือนะครับร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขนะครับซอยแล้วก็ลำคลองเนี่ยนะครับจะ จากถนนเจริญกรุงไปออกถนนเจริญราษฎร์นะครับนี่เราก็เดินเข้ามาด้านในนะครับ ก็เหมือนที่ฝรั่งเขา บอกนะครับว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ Amazing นะครับสำหรับ walking trip นะครับตึกสูงๆแต่ว่าเดินไปอีกนิดนึงก็จะมีชุมชนบ้านเรือนเก่าแก่นะครับมีหลายวัฒนธรรมนะครับอันนี้ผมก็เดินมาถึงตรงสุด ด้านนี้แล้วนะครับยังไม่ถึงถนนเจริญราษฎร์นะฮะแต่ว่าด้านหลังคิดว่าคงจะ ไม่มีแล้วมั้งนะครับก็จะเดินกลับอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วบริเวณตรงนี้นะครับสมัยก่อนวัดดอนยานนาวานะครับจะมีชื่อเสียงในเรื่อง ความ น่ากลัวนะครับป่าช้าลึกลับเป็นสุสานนะครับ อย่างถ้าใครมีบรรพบุรุษจีนเนี่ยอาจจะเคยมาไหว้บรรพบุรุษที่วัดดอนยานนาวานะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นวัดกลางเมืองไปแล้วก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทางเขตสาทรนะครับ ชุมชนชาวบ้านบริเวณนี้นะครับผู้จัดงานแล้วก็บรรดาศิลปินนะครับมาช่วยกัน สร้างสรรค์สีสัน ให้เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับไป มันจะมีทางแยกที่ยังมี street art อีกนะครับนะครับเขาก็มีการจัดงานด้วยนะครับเป็นงานสาทรร่วมใจคลองสวยน้ำใสไฟสว่าง คลองวัดยาน Miracle of sathon นะครับสาทร Canal Art นี่อะไรผีเขียนเบื่อน้ำแดงด้วยนะครับ นะครับโอ้โหน่ารักทีเดียว นะครับเดี๋ยวจะมีทางเลี้ยวซ้ายไป นะครับจะมีอีก จุดหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าไปถ่ายนี่ก็ต้อง อาระมัดระวังด้วย ตรงนี้จะไม่มีรั้วกั้นนะครับ ก็จะเป็นของกลุ่ม Happening มีปลา มียุง มีเสือนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีของ Pok Pairoj นะครับ ก็จะเหมือนมีตัวการ์ตูนเนี่ยฮะมาเล่นน้ำในคลองสีสันสวยงามทีเดียว คือ street art ตรงคลองวัดยานนาวาเนี่ยก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ก็เวลาว่างก็แวะมาถ่ายรูปเล่นกันได้ น่าจะได้รูปกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็ คงประมาณนี้นะครับ ผมจะเดินกลับไปกินข้าวมันไก่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ subscribe ก็ sub ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า booplanet มาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ